สวัสดีครับ วันนี้ See Channel มาถึงที่จุดเช็คอินนะครับ อีกจุดหนึ่งของเมืองหลวงของ รัฐกลันตันนะครับโกตาบารูนะครับนะตรงหน้านี้ก็คือจะเป็นซุ้มนะครับทางเข้าวังนะครับนะวังของ เมืองหลวงโกตาบารูนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ นะครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์ของเขานะครับนะส่วนด้านหลังเนี่ยครับนะด้านหลังนี้นะครับนะจะเป็น วังนะครับวังของโกตาบารู นะครับวังอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะเปิด เข้าชมได้ ส่วนด้านขวามือเนี่ยสามารถเข้าไปชมได้นะครับ เก็บค่าธรรมเนียมประมาณ 20 บาทนะครับนะตรงนี้สามารถเข้าได้เลย จะเห็นได้ว่าประตูซุ้มนะครับ ดูจะเป็น เอกลักษณ์นะครับของ รูปแบบของมาลายูแท้จริง นะครับตรงนี้นะครับ See Channel เรามาถึงนี้แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่า See Channel นะครับนะพาล่อง มาเลเซียนะครับ เพราะว่าเราจะมาเปิดเลนให้กว้างนะครับ เปิดโลกใหม่นะครับ เรา ต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ วันนี้มาไกลนะครับนะถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับนะเดี๋ยว จะพาไปดูรอบๆนะครับนะของ วังนี้นะครับนะเป็นวังที่สวยงามมากนะครับนะเป็นวังที่เก่าแก่ นะครับ เราจะเห็นได้ว่าข้างหลังนะครับจะเห็นได้ว่าดูกระเบื้องนะครับนะจะเป็น สถาปัตยกรรมแบบมาลายูดั้งเดิมนะครับ จะเป็นกระเบื้องดินเผาซ้อนกันนะครับนะ ประตูรั้วจะเป็นไม้หมดเลยนะครับนะเป็นไม้รักษาเอกลักษณ์อย่าง แท้จริงของชาวมาลายูมาเลเซียนะครับนะ นะครับลองดูทางด้านขวามือนะครับ จะเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับ นี่คือผสมผสาน จะเป็นทรง แบบเอกลักษณ์ของมาเลเซียนะครับนะจะเป็น กระเบื้องดินเผานะครับ แบบโบราณนะครับ แบบโบราณข้างหลังผมเนี่ยครับนะครับนะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไป ชมนะครับนะ เดี๋ยวติดตามนะครับนะว่า See Channel นะครับ จะพาไปที่ไหนอีกนะครับโปรดติดตามดูนะครับ